สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour แต่ยังไม่ทัวร์นะคะ เพราะว่าติดภารกิจในการจัดระบบระเบียบชีวิตนะคะ สร้างอาชีพสร้างรายได้อยู่นะคะ แต่วันหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าทุกอย่างนะคะ เข้าที่เข้าทางนะคะ เราจะออกเดินทางนะคะผจญภัยนะคะ ตามหานะคะ ความฝันในวัยเด็กนะคะ หรือว่าความรู้สึกที่เราปรารถนาในวัยเด็กอย่างแน่นอนค่ะทุกคนยังไงก็อย่าเบื่อนะคะ หรือว่าอย่าทิ้งกันไปไหนนะคะ โอเคค่ะทุกคนคุณพ่อนะคะ ก็กำลังเกี่ยวหญ้านะคะ อยู่ตรงนู้นนู่นนะคะ เพื่อที่จะเตรียมเอาไปไว้ให้กับอิทธิบาทสีนะคะ แต่วันนี้นะคะ คนที่จะเอาหญ้าไปให้อิทธิบาทสีนั้นนะก็คือคุณน้องเซนค่ะทุกคนนะคะ ส่วนคุณพ่อเขาไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อเขาจะไปทีหลังค่ะนะคะ ไปจุดยากระยงกระยุงอะไรเงี้ยเนาะคุณพ่อก็เลยแบบว่าให้ติดภารกิจนะคะ ในการที่จะมาเขาเรียกว่าเกลี่ยปูนตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวรถปูนเขาจะมาค่ะทุกคนนะคะ คนที่จะไปเอาหญ้าให้อิทธิบาทสีนะคะก็คือคุณแม่กับน้องเซนค่ะ ทุกคนเนาะซึ่งเดี๋ยวคุณแม่นะคะก็จะไปถ่ายนะคะ ตอนที่น้องเซนเอาหญ้าให้กับอิทธิบาทสีนะคะ แล้วก็เอาอิทธิบาทสีเข้าคอกให้กับทุกคนดูเนาะทุกคนเนาะแล้วเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะมาให้ทุกคนดูตอนที่คุณพ่อเกลี่ยปูนตรงนี้ด้วยค่ะ พ่อนะคะก่อนที่จะไปเกี่ยวหญ้านะคะเขาก็มาเอาลวดหนามออกนะคะ เพื่อเปิดทางนะคะ ไว้ให้กับรถปูนเข้ามานะคะ จะเป็นตรงจุดนะคะ ที่เราจะเอาปูนมาลงค่ะตะคงตะข่ายใดๆนะคะ เราก็เอามาวางนะคะ แบบหลายวันแล้วนะทุกคน <laughs> เพิ่งได้เอาเพิ่งได้ปูนมานะคะเพิ่งมีงบนะคะ ในการได้ปูนมาเทนะคะแล้วก็จะเทให้เต็มพื้นที่ตรงนี้นะคะแต่ว่าคุณพ่อเขาต้องทำคนเดียวอ่ะทุกคนปูนมาลงปุ๊บคุณพ่อเขาต้องเขาเรียกว่าอะไรนะเกลี่ยใช่ไหมเออนะคุณแม่ก็เรียกไม่ถูกนะเขาก็ต้องเกลี่ยคนเดียวอะไรเงี้ยนะคะปกติคุณพ่อเป็นคนเอาอิทธิบาทสีเข้าคอกใช่ไหมทุกคนแต่ว่าอันนี้ติดภารกิจก่อสร้างนะคะ พอดีเลยน้องเซนวันนี้ไม่ได้ไปร้องเพลงฝนตก เลย รับภารกิจในการเอาอิทธิบาทสีเข้าคอกเมื่อวานที่คุณแม่กับคุณพ่อหายไปนะคะ ทุกคนก็เพราะว่ามันเป็นแต่เรื่องราวเดิมๆอะค่ะ ทุกคนก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูเนาะกลัวว่าทุกคนจะเบื่อกลัวว่าทุกคนจะแบบไอเนี้ยก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่ถามว่าคิดถึงทุกคนไหมนะคะ ก็คิดถึงทุกคนทุกวันแหละนะคะ คนมันเคยอยู่ด้วยกัน คนมันเคยพูดคุยกันนะคะพอมันไม่ได้คุยกัน มันไม่ได้เจอกันมันก็คิดถึงนะคะ มันก็นึกถึงอะไรเงี้ย แต่กลัวว่าทุกคนเจอหน้าทุกวันมันจะเบื่อจะเซ็งไง ก็หายไปบ้างเลย หน้าฝนนี่หญ้าก็ขึ้นงามเนาะ ก็
ครับ
หัวครับ
เกี่ยวเรื่องควายครับนี่อยู่ตัวอ่ะ ลูกบาวมันไปไทยไหม
น้องเจ้าของร้านกาแฟข้างๆนะทุกคน เกี่ยวเมามันมาก ถ้าปล่อยให้เซนเกี่ยวเองก็คงไม่ได้นะพ่อเนาะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอะพ่อ
กว่าจะเกี่ยวเสร็จก็ปาไป2 ชั่วโมง
<laughs>
เราต้องแยกหญ้าให้เขาด้วย
พอเล่าให้ FC ฟังหน่อยว่าเมื่อวาน เราเอาอิทธิบาทสีออกจากคอกกี่โมง เมื่อวานอะ
บ่ายโมงอะครับ
เอาอิทธิบาทสีออกจากคอกประมาณบ่าย
ลืมอะ
3 โมงอะทุกคน เราลืมอิทธิบาทสีอะทุกคนเรามัวแต่ทำงานเมื่อวานมันมีงานเช้าไงทุกคน
ทำงานจนลืมอะครับ
นะคะ มันมีงานเช้าแล้วเรากลับมาถึงบ้านปุ๊บเราลืมเลยอะ เราลืมเรานึกว่าเราเอาออกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ มาละเซนอะ ไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเหรอ <laughs> เอาไม่อิ่มโอ้โห
เราไม่อิ่มหรอก
ชดเชยเหรอ ยังไม่พอนะคะ คุณพ่อบอกว่าชดเชยให้เขาหน่อย
เราต้องให้เขากินอิ่มๆเราบางครั้งอ่ะเรา มีคนทำงานเกิน ลืมลูก
มันหลายสิ่งหลายอย่างอะเนาะพ่อเนาะ พ่อหน้าฝนนี่เกี่ยวหญ้าสนุกไหม
ฮะ
สนุกไหม
เกี่ยวง่ายจะตาย
พอแล้วก็มันกินทั้งวันแล้ว
นั่น มาถึงก็บอกว่าพอละก้า
ทั้งๆที่ตัวเองไปถ่ายมา
มันกินทั้งวันแล้วแม่
เจนเอ้ยพ่อเขาบอก
มันกินทั้งสวนมะม่วงแล้ว
ลูกต้องเข้าใจอ่ะ
พ่อบอกว่าชดเชยอ่ะ พ่อบอกว่าชดเชยให้มันเมื่อวานที่เอาออกมันตอนบ่าย 3อ่ะ
เซนรู้ไหม กลางคืนมามันไม่ได้ไปไหนมันถูกล่ามด้วยอ่ะ
พ่อมันหลับเมื่อคืนมันต้องหลับต้องนอน
แต่นี่มันไม่ได้หลับมันกิน <laughs> ตลอด
แม่รู้ไหมควายเขาไม่กินเยอะนะมันทำให้ท้องอืด
ก็ใช่ไง
แล้วเป็นโรคง่าย
ขอให้มันอิ่มเป็นใช้ได้ละ
พ่อเขาอยากให้มันอิ่มตลอดเวลาไง
ตายแล้วกับว่าต้องเลี้ยงมันเต้าตายอ่ะนะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วมาต่อชีวิตพ่อไงก็ดีแล้วเหรอ
พอแล้ว
ไป เขากำลังเกี่ยวแบบเมามันอยู่
ก็เห็นควายที่เขาเลี้ยงสวยงามตรงนั้นก่อนเพื่อนบอกว่าเพื่อนที่เขาปล่อยมานะ
อืม อืม
คือกินหญ้าแห้งอ่ะหญ้าแบบมีพ่องมีพ่องอ่ะ
ก็เขาเกิดมามีบุญไงที่บาซีเนี่ย
อ้วนพุดพุดพุด
ตนบุญมาเกิดนะกะ
อ่ะเอาไปเลย
อันนี้ปูมาเหรอ
ปูนมาแล้ว
รถปูนมาแล้ว รถปูนมาแล้วไป เดี๋ยวคุณแม่นะคะก็จะไปกับน้องเซนนะคะ กลับรถก่อนจ้า โอ้ยเนี่ยร้านกาแฟทุกคนข้างๆนะคะ ไป เซนขับดีๆหน่อยได้ไหม ขับรถประมาทอ่ะ ท่านผู้ชมคุณแม่กับน้องเซนกำลังจะไปสวนนะคะ ญาติอยู่ด้านท้ายส่วนคุณพ่อนะคะเขากำลัง จัดการเรื่องปูนอยู่ค่ะ เดี๋ยวต้องรีบไปสวนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกมามันจะ ยุ่ง เดี๋ยวต้องไปดูแลน้องหมา ไปดูแลน้องแมวที่บ้านอีก อะไร นั่นๆๆมักเล่นเนาะ
อะไรแม่
อะไรแม่
เอ้า
จมูกบานเหลือเกินนะ ชอบแกล้งคนอ่ะ
ตัวเองเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เป็นอะไรล่ะ ทุกคนแม่ลูกอ่ะเขาคุยกัน ธรรมดานะทุกคนอย่าตกใจ เร็วๆ ไฟแดง กำลังข้ามแยกไฟแดงอยู่ โอ้โหแล้วก็ขับรถมือเดียว ดูขับรถมือเดียว
เข่งมันจะตก นี่แน่ นี่แน่
เซนมันจะทำให้คลิป วัวจะตกใจขับดีๆแล้วลูกจะไปเหยียบเชือกมันทำไมอะครับ
จะไม่เหยียบ
ใจเย็นๆค่ะ แล้วน้องหมาสองตัวไปไหนทำไมเขาไม่มาต้อนรับเราเหมือนทุกวันอ่ะ บรรยากาศดีโอ๊ย จะพาลงคลองทำไม
ไม่ใช่ครับมัน
แน่กล้องแม่
อันตราย แม่ก็มันเป็นรถพ่วงไงจะทำยังไง
พ่อเขาไม่ได้ขับแบบนี้นะ
พ่อขับดีกว่าเส้น
ทุกคนน้องเซนเขาขับ แบบมือเดียวแล้วมันก็พวงมาลัยมันก็
เจมาไหมกุญแจอ่ะ อ้าว
อีกแล้ว
เฮ้ยหมอชอบกุญแจมาแม่
ทุกคนลืมกุญแจ <laughs> เราสองแม่ลูกนะคะลืมกุญแจ เข้าข้างในไม่ได้นะคะน้องเซนก็เลยจะต้องขับรถกลับไปเอากุญแจมานะคะ กุญแจก็มีดอกเดียว แม่มาถึงนะคะ คุณแม่ยังไม่เห็นน้องหมาสองตัวเลยคน ไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะคะ ตอนนี้ หรือว่าวันนี้เรามาเช้าเกินไป ทุกทีเรามาเกือบมืดอะ แต่คิดว่าเดี๋ยวสักพักเขาน่าจะมาแล้วแหละทุกคน เขาน่าจะไปวิ่งเล่นในสวนข้างในนู่นน่ะ นู่นอิทธิบาทสี่ก็กินหญ้าตรงนู้น เมื่อเช้าเนี่ยให้น้องเซนมาออกจากคอก ว่าเราสองคนไปทำงานนะคะ เนี่ยทุกคนดูสิ เขาไม่อยู่อ่ะ เหลือแต่ที่นอนกับถ้วยอาหาร อิทธิบาทสี่ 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 แม่มาแล้ว อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ แม่มาแล้ว แม่มาแล้วแต่ว่าแม่เข้าไม่ได้ เพราะว่าลืมกุญแจ เดี๋ยวรอเซนก่อนแป๊บเดียว เซนไปเอากุญแจอยู่ เดี๋ยวเรียกหากรุณากับอุเบกขาก่อนท่านผู้ชม กรุณา อิทธิบาทสี่ร้อง ว้าวว้าวอุเบกขากรุณา อุเบกขากรุณา ไปไหนเนี่ย อุเบกขากรุณา เสียงคุณแม่แหลมนะคะทุกคน เชื่อว่าเดี๋ยวสักพักเขาจะวิ่งมาทุกคน เพราะเสียงคุณแม่เนี่ยมันแหลมนะคะ แบบดังไปนู่นอะไกลๆนู่นทุกคน มาแล้วมาแล้ว เปิดเร็วๆสิครับเซน อิทธิบาทสี่มันยืนมองอยู่น่ะ มันเรียกงององอเห็นไหมเขามาแล้ว ว้าว เห็นไหมคุณแม่บอกแล้วเขาน่าจะไปข้างในน่ะทุกคน เพราะว่าข้างในเนี่ยมันมีบ้านนะคะ ที่มีคนอยู่ โอ้ ไม่ใช่เขาระวังเขาจับไปกินด้วยลูก มันมี โอ้ โอ้ มากันเต็มเลยอาตาก็มา มุทิตาก็มาโอ้ข้ามถนนมาทุกคน ตายละ คือเมื่อกี้คุณแม่บอกคือข้างในมันจะมีบ้านนะคะทุกคนบ้านร้างอ่ะที่ช่วงนี้อ่ะมันมีคนงานที่เขาเก็บลำไยเขามาพักอ่ะทุกคนคุณแม่คิดว่าน้องหมาสองตัวเนี่ยเขาน่าจะเข้าไปตรงนู้นอ่ะทุกคนนี่เห็นไหมมาเต็มเลยทุกคน มาแล้ว เนี่ยดีใจโหวิ่งมาแบบโอ้โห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  โอ้ ไม่ใช่เมตตาวิ่งตามมาอีกเหรอเซน อ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่าทะเลาะกัน นั่น จ้ะจ้ะจ้ะโอ้ดีใจเหรอคะนั่นนั่นนั่น โอ้โอ้โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไม่เอา เขาห่วงแม่ทุกคน ตาเขาห่วงแม่ เนี่ย FC เขาคิดถึงลูกๆอ่ะ เมื่อวานเขาไม่ได้เจอลูก ไปเดี๋ยวไปดูน้องเซนเอาอิทธิบาทสี่ค่ะ ปราดเปรียวมากทุกคนลูกคุณแม่แต่ละตัวปราดเปรียวแบบเท่สุดๆเลย แข็งแรง ข้างในก็ เป็นป่าทึบแล้วตอนนี้ โอ้โหกระโดด ตอนนี้ มุทิตานะคะเขา แม่มีลูกเยอะเรียกผิดเรียกถูกอะทุกคน คือจะบอกว่ามุทิตาเนี่ยเขาเดี๋ยวนี้เขา หงอนะคะทุกคนเขาหงอนะ เพราะว่า อัตราคุมความประพฤติอยู่ เซ็นระวังนะเขาขวิดเด้อ ไม่ขวิดอะไรล่ะแม่โดนไล่ตลอดอะเซน จ้ะจ้ะลูกจ้ะจ้ะโอ้ยดีใจ
เร็ว เร็ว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 
เขาจะเหยียบเชือกตัวเอง เชือกตกแล้วนั่นน่ะเขาจะเจ็บจมูกครับเซน โอ้ทุกคนดูเขาปล่อยอิทธิบาทสี่เดินเข้าคอกคนเดียวอะ ดูทุกคนดูเสื้อคุณแม่นี่ฝีมือมุทิตานะคะดูสิเนี่ย จะเด้ากันอีกแล้วจะเด้ากันได้ไงทำหมันแล้วเนี่ย โอ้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  โอ้ ทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหม เขากำลังจะแบบไอ้นี่กันจีบกัน โอ้จ้าเอ วันนี้พ่อไม่ว่างนะลูกเด้อ พ่อ ติดภารกิจไอ้ปูนนะ
เหม็นขี้หมีมากเลยอ่ะแม่
นี่ไงขี้เขาฉี่เขาเนี่ย
เหม็นอ่ะ
เดี๋ยว พ่อเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาจุดยากันยุงให้เองอ่ะ ไปเอาถังน้ำไปล้างเลยนี่แล้วก็เดี๋ยวเอา ไปตักน้ำให้เขา
มันไม่กินน้ำแม่
ควายที่ไหนไม่กินน้ำพ่อเขาเอาน้ำให้วันนี้เขาก็ไม่ได้กินน้ำเกือบทั้งวัน
มันเปื้อนอย่างเงี้ย
ลูกก็ไปล้างสิครับ นี่คือฝีมือของเขา
น่ะ มันมีกลิ่นอ่ะ
มันมีกลิ่นอะไรลูกจำไม่ได้เหรอที่ลูกบอกว่าลูกเจอเขาครั้งแรกลูกก็ตกหลุมรักเขาแล้วลูกก็ไถ่เขามา ด้วยความรักความเมตตาแต่ตอนนี้ลูกจะมาบ่นว่าทำไมเขามีกลิ่น ทำไมเขาเหม็น โอ้ ลืมความทรงจำดีๆที่เคยมีให้กันแล้วเหรอ
ไม่เคยลืมแต่มันมีกลิ่น
ลูกจะไปไหนน่ะ
รอน้ำอ่ะ
ล้างก็เด้อถังอ่ะ
ทำไมมันอยู่
เซนลูกถอดถุงมือไม่ได้เหรอครับ
เอ้า มันไปขี้เป็นอะไรจะถอดใส่ถุงมือทำไม
เซนครับ
แม่มาลองดูไหม
ท่านผู้ชมดูเซนเดอร์ล้างถังไม่ถอดถุงมือเด้อมีความ นั่นๆมีความแบบยังสำอางอยู่
เอ้าฉันจะ
โอ้ยดูอัตราลงน้ำเนี่ย ดูอัตราก่อนแผลหายละลงน้ำได้ อ่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เอาไปตั้งใกล้ๆเขาถ้าตั้งใกล้ๆเขาเนี่ยเขาจะทำหกลูก เธอเอาไปข้างหลังข้างๆนี่นี่ดูแม่ดูมือแม่ ตรงนี้ตรงประตู
น้ำ
ใช่
ว่าใครเนี่ย
บอกรักเขาซะหน่อยสิ
ควายใครเนี่ย
ก็ของลูกไงที่ลูก เอามาตั้งแต่มันเป็นขาเป็นโปลิโออ่ะ <laughs> ตัวดำปิดปีอ่ะ
ตอนนี้ก็ตัวบริโอแล้ว
สภาพแบบว่า ดูเหมือนเด็กขาดสารอาหารควิดซีเซน
แม่ไม่เห็นขวิดเลยแม่ ไม่ขวิด
พ่อก็โดนนะบางทีอ่ะเขาพิษเลยใส่เลยแต่พ่อเขา รู้จากนิสัยแล้วไงพ่อหลบทันอ่ะ
ก็นี่ไงแม่ขวิดซะเลยเนี่ย
ก็มันยังไม่ใช่เวลาที่มันจะขวิดไง
ขวิดเลย ขวิดเดี๋ยวนี้ นี่นี่นี่
ไปให้เขากินของเขา
นี่ นี่เนี่ย
บอกเขาให้มีความสุขมากๆนะ
โคตรเหม็นเลยอ่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่ากลิ่นโคลนสาบควายใช่รู้ไหมที่เพลงเขาบอกอ่ะ
กินมาเต็ม
ไป
แต่เวลามันล้างตัวแล้วมันผ่องมากเลยนะ
ใช่เอาลากขึ้นเลยไงอันนี้คือเงาะป่าไงยังไม่ถอดรูป
มันเคลือบผิวนะ
เออ
บ๊ายบาย รีบ
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวรอลูกอีก
ไปเด้อไปเด้อ
ลูกอีกแมวหมา
ไปเด้อ
อยากให้ลูกสร้างความเมตตาที่ให้มันเกิดขึ้นในใจเซนเอ้ย ใช่ค่ะเอากะละมังน่ะเข้าไปข้างในแล้วก็ตักออกมาครับไม่ต้องเอามือสัมผัสก็ได้หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ เออ เออ ตาไม่เอาลูกไม่เอา
ไป
นั่นหัวชน
ทำ หลังคาก็ทำเตี้ย
เอาก็เตี้ยกะไปทำสูงอย่างหมามันตัวน้อย
เตี้ยหัวเลย
กินเลยลูกกินเลย อาตาอยู่นี่ไหม ฮะ
ไปกินกันแน่เนี่ย
ห่อดีๆลูกเดี๋ยวมัน ห่อแล้วซุกเข้าไปข้างในครับ ให้เขากินด้วยกัน
มันกลัวอะไรของมันอะไอหมาพวกเนี้ย
เขาถูกจับเข้าคอกบ่อยๆไงเขาก็เลยกลัวมาลูกมา มาเร็วๆมา
มันกลัว
ไปเรียบร้อยละให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขา
ไป ไป
ไปอาตากลับบ้าน
ไปไปไป
ขึ้นรถเร็ว
รถรถรถ
บ๊ายบาย
รถเร็วรถ
เออไปกินละ ให้ตากลับบ้าน
ตาขึ้นรถมา
อุ้มมาครับอุ้มครับเหมือนตอนที่ลูกอุ้มเขาครั้งแรกอ่ะ
อะไรเนี่ย
เร็วๆอันนี้ก็
มาทำอะไรแม่
จะเซิงกันนะกะดูดิขนาดทำมันแล้วนะเนี่ยดูมีการเอาเท้าเขี่ยๆด้วย อุ้มมา เออ อุ้มเขาเลย <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อาตา
แม่
ใส่ไปแล้วก็ปิดประตูปิดประตูเร็วๆปึ๊บล็อก
หน้าตามันวิ่งเองเหรอ
ใช่ค่ะตาฉลาด
เปื้อนหมดเลย
เอออาตาไม่ฉลาดหรอกอาตามันก็ต้องวิ่งข้ามถนนไปเรื่อยมาขึ้นขึ้น ขึ้นด้วยกันอ่ะเซนเอาอาตาขึ้นขึ้นตาขึ้นอ่ะปิดเลยเซน
เอาขึ้นมา ขึ้นมาไป
เออต้องฝึกให้เขารักกัน เออเพราะถ้าปล่อยให้เขาไอ้นี่เองนะรู้ไหม
บิดก็ยาก
ดันไปอีก เออ ทุกคนถ้าไม่เอาเขาใส่แบบนี้นะเขาข้ามถนนแล้วรถมันเขาวิ่งเร็วอ่ะทุกคนมันจะประสบอุบัติเหตุ
เอา
โอ้
อะไรอ่ะ
เออไปไปไปเดี๋ยวค่อยตอนนั้นค่อยบอกให้เขาไป ไปไปไปเข้าบ้านไปลูกไปไป เออเดี๋ยวเราค่อยระวังเอาก็ได้ เขาไม่ชอบไอ้อัตตาไงมุทิตา อัตตาก็ไม่ชอบมุทิตามุทิตาก็ไม่ชอบอัตตาไง อ่ะรอแม่ด้วย โอ้ไข่อัตตาทำไมเหี่ยวอ่ะ
เรื่องเขา
มาเร็วตามมาจะได้ข้ามถนนเร็ว
จุ่มน้ำอ่ะ
เร็วๆค่ะ ดีนะเมตตาไม่มาด้วยน่ะ กว่าจะมาถึงบ้าน <laughs> ท่านผู้ชมกว่าจะมาถึงบ้านคือเมื่อกี้คุณแม่เป็นคนขับรถพ่วงมาใช่ไหมคะกับอัตตาและน้องเซนเป็นคนอุ้มนะคะมุทิตาข้ามถนนค่ะ <laughs> เป็นไงสนุกไหม
สนุกเออ
ชีวิตบันเทิงไหมแม่บอกแล้วชีวิตมันสนุกนี่กลับมาถึงบ้านนะคะเมตตาเขาก็ดีใจนะคะดีใจที่เจอแม่นะคะดีใจที่เจอแม่ว้า มาลูกมา คนทบอยู่โน่น มาให้แม่จับค่ะเออคิดถึงแม่เหรอคะคิดถึงแม่เหรอคะโอ้โอ้คิดถึงคิดถึงคิดถึง บอกชาวบ้านว่าเออแม่ฉันมาแล้ว ประกาศให้เขารู้ เออ นี่นะคะทุกคนอาหารน้องแมวนะคะ2ตัวนะคะ ก็เติมเรียบร้อยเปลี่ยนน้ำเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขาก็เดินอยู่ตรงนี้ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมนะคะตั้งแต่ทำที่นอนให้เขาใหม่นะคะทุกคนที่อยู่ให้เขาใหม่นะคะก็คือไม่ต้องห่วงอะไรเขาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาได้อยู่พื้นที่นะคะที่มันกว้างๆเนาะ นู่นอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็อยู่ตรงนู้น เห็นไหมคะไม่ต้องห่วงแล้วแล้วก็อันนี้ก็ตัวเล็กสุดนะคะ นี่ เห็นไหมคะทุกคน เขาก็เดิน <laughs> เขาก็เดินไปเดินมาเดินไปแล้วก็เดินมานะคะ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าตรงนี้นะคะมันจะมีเขาเรียกว่า มันจะเป็นตะข่ายอะทุกคนเออแล้วทีนี้ มันก็จะมีลมนะคะพัดผ่านเข้ามาให้มันเป็นแบบเย็นๆเนาะมันไม่ได้อึดอัดหรือว่าร้อนอะไรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่ค่อยมาทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปดูคุณพ่อนะคะ เทปูนก่อนค่ะ นี่แล้วก็มุทิตา นะคะ ก็คืออย่างที่บอกนะคะเขากลัวอัตตานะคะ โอ้อาหารคุณแม่ก็วางให้เขาเรียบร้อย แต่ว่าเขายังไม่กล้าเข้ามากิน นี่ โดนคุมความประพฤติอยู่นี่ ตัวหนึ่ง ทีนี้ก็ไม่ต้องห่วงเขาทุกคน อาหารเขาก็คุณแม่ข้างในคุณแม่ก็เอาให้เขาเรียบร้อย เลี้ยงแบบธรรมชาติอะค่ะทุกคน นี่ที่นอนเขาอยากจะนอนก็นอนนะคะ มีที่กินมีที่ อึมีที่อะไรเรียบร้อย ดูตัวเล็ก อยากอึก็เข้าไปอึอยากกินก็เข้าไปก็กิน โอเค ทุกคนเดี๋ยวคุณแม่นะคะ จะไปถ่ายคุณพ่อทำงานนะคะ ที่ร้านขายของให้ดูนะคะ ไปดูว่าคุณพ่อเทปูนเป็นยังไงนะคะ ให้ลูกๆเขาอยู่ตรงนี้แหละ นี่นะคะ ทุกคนพอคุณแม่กลับมาถึงบ้านนะคะ คุณพ่อก็ได้เทปูนเสร็จแล้วนะคะ นี่หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเหลือในส่วนของตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวรอมีงบอีกนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอามาเทอีก นี่ก็คือเทในส่วนของตรงนี้ไปก่อน โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ก็อัปเดตแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวจะมาอัปเดตทุกคนเรื่อยๆค่ะนะคะ ยังไงก็อยู่กับเป็นกำลังใจให้กันไปนะคะ อันนี้คือต้องรอให้มันแห้งก่อนนะคะ ต้องคอยระวังขันห้าไม่ให้เดินมาแถวนี้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่จุ๊บๆทุกคน